อ้าวแล้วลุงจะกินอะไรเนี่ยนี่กับลุงไหม อ๋อ เออ
บ่รู้ สิ ซุปจะอร่อยหรือแกงจะอร่อยนะคะ ขึ้นอยู่กับการเจียวเครื่องนี่แหละค่ะ ต้องเจียวเครื่องให้ได้ที่ เพราะนอกจากจะได้รสชาติแล้ว สารต่อต้านอนุมูลอิสระ เขาจะออกมา พร้อมกับ น้ำมัน เขาทำงานกับน้ำมันนะคะ น้ำมันเป็นตัวสื่ออย่างดีเลยนะคะ มันจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ออกมาเยอะมากๆในมะเขือเทศในหัวหอม แล้วขมิ้นพวกนี้ทำงานได้ดีกับน้ำมันนะคะ เขาจะทำงานร่วมกันเป็นทีมอะค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรากินแบบเชิงเดี่ยวอะ มันดูดซึมได้น้อยมากเลยนะ หรือแทบจะไม่ได้ สารอาหารอะไรเลยนะคะ นุ่นเจียวเครื่องได้ขนาดนี้จริงๆอะควรจะได้งวดมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ ก็ได้เท่านี้ก็ถือว่ารสชาติดีแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆพี่ๆสังเกตเอานะ เจียวเครื่องต้องงวดนะคะ นุ่นเติมมะรุมลงไป แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ข้นเหลวก็ตามใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องตั้งหม้อทิ้งไว้ให้เดือดอีกสัก5นาทีนะคะ เติมเกลือเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ เค็มจางก็จืด เอ้ย ชิมเอาเลยนะคะ เนาะ ก็ปิดฝาทิ้งไว้ให้เดือดสัก5นาทีนะคะ ห้ามไฟแรงนะคะ ไฟเบาจนถึงกลางนะคะ เดี๋ยวจะ สูญเสียสารอาหารไปนะคะ นี่คือแกง เอ้ย คือซุป มะรุมเป็นซุปเปอร์ฟู้ดเลยนะคะ สารต่อต้านอนุมูลอิสระเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีสารอาหารครบนะคะ คือมันเป็นซุปเปอร์ฟู้ดในราคาถูกอะค่ะ ทุกคน มันปฏิเสธไม่ได้เลยที่จะ ทำเมนูนี้นะคะ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเจ๋งที่สุด พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ถ้าใครจะเสิร์ฟให้ผู้ใหญ่ก็ สามารถใส่พริกไทยดำลงไป แล้วก็เนยใสผักชีสดนะคะ แต่ถ้าเสิร์ฟให้เด็กก็ไม่ต้องใส่พริกไทยดำนะ เพราะว่ามันจะเผ็ดนะคะ อันนี้นุ่นจะให้ลูกกินก่อนนะคะ นุ่นก็จะใส่แค่เนยใสแล้วก็ ผักชีสดนะคะ ยังไม่ใส่พริกไทยดำเนาะ เดี๋ยวลูกเขาจะเผ็ดนะคะ ก็รสชาติออกมาจะนุ่มๆกลางๆนะคะ กินง่ายนะคะ ก็ป้อนลูกนะคะ เดี๋ยวใครอย่าดราม่านุ่นนะว่าโตขนาดนี้แล้วยังป้อนเด็กนะคะ ก็นุ่นไม่ได้เลี้ยงลูกแบบฝรั่งนะคะ นุ่นเลี้ยงลูกแบบนุ่นเองนะคะ <laughs> ฝรั่งเขาจะให้ลูกกินอาหารเองตั้งแต่เด็กอะเนาะ เลี้ยงลูกแบบนุ่นนะคะ นุ่นอยากป้อนนุ่นก็ป้อนนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เขากินเองได้ แต่ว่านุ่นอยากป้อนนะคะ <laughs> เขาบอกว่าอร่อยนะคะ แล้วก็กินง่ายแทบจะไม่ต้องเคี้ยวนะคะ เหมาะมากสำหรับเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ให้กับคนที่ป่วยหรือไม่ป่วย หายป่วยหรือยังไม่หายป่วย คนปกติ เด็กผู้ใหญ่ คนชรานะคะ กินได้หมดเลย